ญาติบอกว่ามีคนพาแบงค์ไปเปิดบัญชีก่อนหน้านี้ ที่แจ้งนะครับ
แบงค์ได้เปิดบัญชีในการทำคอนเทนต์ทำมีบัญชีอะเงินฝากอะ ไม่รู้สมุดบัญชีอะอยู่ที่ใครแล้วหรือใครที่เป็นคนเก็บเงินให้แบงค์ในการทำคอนเทนต์ต่างๆอะ
จริงเหรอ จริงเหรอเรื่องจริงไหมเนี่ย
ตอนเนี้ย มันมีโทรศัพท์ของแบงค์อะอยู่ที่ผมแล้ว แต่ผมก็ไม่สามารถเปิดไอ้นี่ได้
อันไหนมีทั้งสองอัน
เปิดเลขที่บัญชีธนาคารได้เพราะว่าผม
หยิบไม่ถูก
ไม่เรารู้ได้ไงว่าเขามีบัญชี
ด้วยอมรินทร์ก็สอง
เขาบอก
หรือพี่งงเพราะว่าอะไรวะ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะหลอกหรือเปล่า
ไม่หายไปไหนแล้วโชคดีมีแค่สองตัวเลย มันก็เลยดึงตัวนี้แต่ว่า
ไม่เขาอาจจะบุญหลอกหรือเปล่าถ้าเขามีแสนสองแสนเขาจะ เอางี้ เดี๋ยวตรวจสอบก่อน
ครับ
ยายอย่าเพิ่งไปคิดเชื่อ ยายลองนึกสภาพมีแสนสองแสนเขาไม่ให้ยายทีละร้อย
ไม่เขากลัวให้ ชายเขา
ผมกลัวว่า
เราว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อเห็นก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่เวลาเนี้ยถ้าสมมติบัญชีมันมีจริงแล้วใครเอาไปถอนไปอะไรเนี่ยเราก็รู้หมดเช็คได้เช็คได้
พี่กันถามอะไรหนูถามถึงข้อมูลถ้าเกิดมีประชาชนเนี่ยที่เขาอยากจะแบบว่าบริจาคเงินมาให้คุณยายเนี่ยเขาต้อง ทำยังไงอะ
ผมตอนนี้เดี๋ยว ความคิดนะเอามาให้ยายที่วัดดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าบัญชีแต่ใจอ่ะส่วนตัวไม่อยากเปิดบริจาค ไม่อยากว่าถ้าเปิดบริจาคเดี๋ยวญาติเยอะมาก
เพราะว่าคนที่เขาติดต่อมาทางหนูอะคือเขาก็บอกว่าเขาอยากให้เงินอะถึงมือคนที่เขา
กี่หมื่นนะ
ดูแลให้ถึงมือคนที่ดูแลยายเอ้ยดูแลเบิร์ดเอ้ยคนที่อยู่กับเบิร์ดจริงๆเขาไม่รู้ว่าใครที่แบบว่าอยู่กับเบิร์ด
อยู่กับแบงค์ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย
อยู่กับแบงค์เหรอ
อยู่กับแบงค์อยู่กับแบงค์
อ๋อ ยายให้กับมือยาย แล้วเนี่ยตอนบ่ายเนี่ยเสร็จนี่ปุ๊บเอาพายายไปเอาเงินเข้าบัญชี เอาเงินเข้าบัญชีแล้ว เงินในบัญชีคือรางวัลของคนที่ดูแลยายจนตาย เพราะยายไม่ต้องเบิกเงินอยู่แล้วยายมีเงินใช้ทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่
ใครดูแลยายคนนั้นก็รอตอนสุดท้ายไป
เพราะตอนนี้มีคนถามมาเยอะมากแล้วก็มีคนมาถามว่าอยากจะบริจาคเงินต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เอาให้ยายที่วัด
ฝากพี่กันประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วย
จ้ะดีจ้ะ สำหรับใครที่อยากช่วยยายที่วัด อ่ะพี่มานะใครอยากช่วยยายก็ที่วัดเรียบร้อยป่ะ รอเซ็น เดี๋ยว ยายรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายตรงนู้นเรียบร้อยเซ็นวันนี้บ้านก็คือปิดเรียบร้อย ไม่มีหนี้ ทุกอย่างจบบ้านได้ใช้ โต๊ะตรงไหนวะ เหรอตรงนี้ไหม เกรงใจคนอื่นเขาเพราะเราไปข้างนอกคนเยอะ ยินดีดูนะ ไม่ต้องตอบแทนโหไม่รู้จะเอาอะไรตอบแทนต้องตอบแทนอะไรล่ะ
หัวใจตอบแทน
อยู่ต่ออย่างมีความสุข ได้เปล่าเนี่ยคือสิ่งตอบแทนที่ผมอยากได้ ได้เปล่า ผมไม่อยากเห็นมันเศร้าไม่อยากเห็นร้องไห้แล้วอะ เสียใจอะโอเค
ตอนนี้ไม่ร้องแล้วไง
ดีมากดีมาก อยู่ต่ออยู่ต่อดูแลแม่ ให้ดีนะลูกรู้ป่ะ ลังเงินน่ะในบัญชี เอาเดี๋ยวเงินเนี่ยเอาไปใส่บัญชีให้หมดพอไปใส่บัญชีปุ๊บ รายเดือนมีคนเขาให้ดูแลอยู่แล้วถูกไหม เราก็ไม่ต้องเอาเงินในบัญชีออกมาใช้ ว่าอะไรจำเป็นจะรักษาตัวเองร่างกายอะไรก็เอาเนี่ยออกมาใช้ได้ แต่ถ้าเหลือสุดท้ายนะ เราไม่ได้ใช้ไม่ทันได้ใช้ เขาเอาไว้ให้คนที่เขาดูแลเราคนสุดท้าย อย่าเพิ่งไปรีบให้ใครรู้ป่ะเวลาใครมาขอ อย่าเพิ่งไปให้เพราะว่าอะไรเดี๋ยวพอเงินหมดมาดูแลเปล่า มาเปล่า เดี๋ยวเงินหมดแล้วไม่มีคนมาดูแล
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมมาผมไปดูพี่ผมก่อน พี่สาว
ได้ได้ รู้เปล่า ผมพูดถูกไหม ให้ อ่ะฝากแก๊งนางฟ้าไว้
คนนี้ใช่ไหม เขาบอกว่าก็ตากล้องพี่กันน่ารัก ขอบคุณค่ะ นี่ยังไม่ได้ของนะอาจจะ
ไปวัดกัน ดี
เดี๋ยวก็ได้ประกวด เดี๋ยวเราก็ได้ประกวดเพราะว่าแม่ประจำ เมื่อตอนช่วงโควิด น้องแบงค์ทำงานไม่ได้ไม่มีการโปรโมทอะไรเลย แม่ช่วยเงินลูกไป30,000 บาท แม่ครับผมไม่มีเงินแม่ก็ช่วยเงินลูกไป30,000 บาท
เอาไงดี ฟังได้ไหม แต่นักข่าวก็สัมภาษณ์อยู่นะ
แม่ก็ไม่เสนอตัวว่าแม่ ไม่มีน้อง ลูกไม่เคยเสนอตัวว่าลูกมีแม่เพราะแม่เป็นคนต่ำต้อยถูกต้องไหมแม่เป็นรปภ เออ ลูกเป็นคนดังของไอดอล แม่คิดว่าแม่อับอายที่จะไปทำดึงลูกลงมา แม่เป็นรปภเขาเรียกว่าหมารับใช้รปภรู้ใช่ไหมว่าเป็นหมารับใช้ เราแต่งตัวรปภเนี้ย เรารู้ดีเมื่อวันแม่เขาก็มากราบแม่ที่สะพานใหม่ดอนเมือง เอ้ยลูกลุกขึ้นลุกขึ้น
ฟังแม่
อย่ากราบแม่เลยแม่ต้อยต่ำแม่ก็บอกว่าแม่ต้อยต่ำลูกไม่สมควรมากราบแม่แม่ครับผมรักแม่นะผมไม่ ผมไม่นี่หรอกว่าแม่จะทำงานอาชีพอะไรเออ แต่ผมรักแม่อ่าทุกวันทุก วันเว้นวันมั้งไปหาลูกที่บ้านเพิ่มสินนะที่บ้านชายคลอง ก่อนกลับ แม่ก็จะหอมแก้มน้องแบงค์เป็นเด็กดีนะ แล้วก็เตือนเรื่องกินเหล้าน้องแบงค์อย่ากินเหล้าครับครับน้องแบงค์จะไม่กินเหล้า เขาจะเชื่อฟังแม่ทุกอย่างน้องแบงค์เป็นเด็กดีเด็กดีมาก เออตามใบแพทย์มีเซ็น ตามใบแพทย์
น้องมีการพูดคุยกับแม่ไหมว่า ไปถ่ายคลิปแล้วจะโดน
อ๋อไม่เคยแม่ไม่รู้เลย
ถ้าสมมติถ้าเรารู้ก่อนเราจะอยากให้น้องทำ
แม่เรียกน้องมาอยู่กับแม่นะแบงค์มาอยู่กับแม่นะลูกคนเดียวทำไมแม่จะเลี้ยงไม่ได้
อืม รอฟังแม่แป๊บนึงรอฟังแม่อะไรครับพูดว่าไง
คือ แม่อยู่กับลูกเนี่ย
อยากรู้
ในข้อหากักขัง แม่กลัวลูกจะเพราะแบงค์ค่อนข้างที่จะขังอยู่ แบงค์จะไปนู่นแบงค์จะไปนี่ เวลาอยู่กับแม่แม่จะปิดกุญแจขังแม่จะไปทำงานอ่าปิดกุญแจขังแต่นี่คือเรื่องจริงนะปิดกุญแจขัง ผลปรากฏว่าแม่กลับมาตอนเย็นลูกออกมาข้างนอกได้อ่ะเออแปลกไหมล่ะลูกออกมาข้างนอกได้อ่ะ อ๋อไม่ได้รักษาแล้วก็คือเวลาเจ็บป่วยเจ็บไข้ธรรมดาแบงก์ก็จะไปรักษา แบบปวดหัวตัวร้อนเงี้ย แต่ไม่ได้ไปรักษาเรื่องเด็กที่ทรงพิเศษไม่มี แบงก์ก็ทำงานของเขาทุกวัน
จากนี้แม่จะยังไงต่อไป
ก็อย่างที่ว่าให้ดำเนินการขั้นถึงที่สุด อ่าดำเนิน คือเรามีลูกคนเดียวเนาะเออ เราไม่เคยตอแหล ไอ้ใครที่โจมตีแม่ ก็ตามนั้นให้กาลเวลามันพิสูจน์ว่า แม่มาเพื่อหิวแสงหรือเปล่า อ่า
คุณแม่คะจริงๆเรื่องของการดูแลคุณยายอ่ะคือก่อนที่คุณแม่จะออกมาทำงานเนาะคือมันเป็นความตั้งใจของคุณแม่ที่บอกน้องว่าให้ดูแลยายหรือว่าเป็นความตั้งใจของน้องเอง
อ่าแม่ แม่กับแม่กับน้องช่วยกันดูแลยาย
อืม
ค่ะช่วยกันดูแล
แต่คุณแม่ไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนั้น
ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นเพราะว่าแม่ต้องทำงานตื่น6 โมง
อืม
ก็ไปทำงานแม่ก็ไปเช่าบ้านอยู่ที่ลำที่ลำลูกกาคลองสี่
แม่ได้ให้ช่วยเงินดูแลคุณยายด้วยไหมคะ
อืม
ไอ้ช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือแต่เวลาของกินมาเช่นลูกบ้านให้ของกินมาขนมาจนไม่หวาดไม่ไหว ยายเขาจะรู้ดีตรงนี้
แต่ไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือเป็นรายเดือนอะไร
ไม่ได้ให้เงินช่วยเหลือก็คือช่วยเหลือ
แล้วเรื่องหมอเรื่องอะไรพาคุณยายไปรักษาคุณแม่ได้ช่วยค่ารักษาไม่ได้ทำ
ก็ไม่ได้พาไปไม่ ได้ทำก็คือ
อะไรเลย
น้องคนเดียวเลย
น้องน้องคนเดียวน้องจะพาไป
ก็คือเป็นข้อตกลงระหว่างแม่กับน้องใช่ไหมคะที่น้องจะรับภาระดูแลยายเอง
ค่ะ ตกลงกัน อ่า ตอนแรกอะตอนแรกน้าชายกับแม่
อืม
น้าชายกับแม่ที่จะช่วยกันดูแลตรงนี้ทีนี้น้าชายไม่มีตังค์
อื
น้าชายไม่มีตังค์คุยแล้วก็น้าชายก็ไม่มีตังค์
ม
ก็แบงค์เขาก็ออกมาสา ออกมาสาว่าจะช่วยตรงนี้กับแม่ แม่ก็ช่วยค่าเช่าบ้านไปน้องเอ้ยแม่ช่วยเรื่องน้ำเรื่องไฟไปจริงอยู่ว่า1,500มันไม่พอกิน
อืม
แต่แม่มีแค่นั้น แม่ช่วยได้ก็คืออาหารการกินนี่ครบแม่ไม่ปล่อยให้แม่ของแม่อดหรอกไม่ปล่อยให้ยายอดแน่นอน ก็ดูแลตามอัตภาพ เราไม่ทิ้งกัน
ฝากเขาไปไว้ช่องฝากอ้อมอ้อมไปไว้ตรงนู้นฝาก
ก็คือ มาวันเว้นวันแม่ก็จะทำงานอยู่ที่เดิม เพราะว่าแม่ทำงานที่นี่มานานแล้ว มันเป็นความผูกพันระหว่างแม่กับที่ทำงาน
เชิญครับ
เรื่องเงินเรื่องของการจ้าง30,000ที่ตกเหล้าหมดไปเนี่ยน้องแบงค์ไม่มีทาง